เกิดเรื่องนะฮะพอดี ผมต้องบอกว่าพี่เก่งลายพรางนะฮะคือคนนี้นะฮะถ้าใครรู้จักเรื่องโซเชียลเนี่ยพี่เก่งก็ค่อนข้างดังมากนะฮะ
แล้วพี่จะมาหาร้านผมวันไหนอะ
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนะฮะพบกับช่องพี่บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะฮะก็วันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าคือน้องแจ็กแปปโฮอะครับเขามาจะอยู่กลุ่มพี่บอยครับเขาถอยรถสปอร์ตนะฮะหรือว่ารถซุปเปอร์คาร์มาคันหนึ่งฮะใครได้ดูคลิปเขานะฮะก็นี่นี่ฮะเขาก็เลยแบบว่าอยากเข้ากลุ่มพี่บอยก็เลยโทรมาหาพี่บอยอะครับแต่เรื่องราวที่จะบอกนี่คือความฮาแจ็กแปปโฮเนี่ยผมแม่งชอบน้องจริงๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าน้องแจ็กแปปโฮเนี่ยเขาโทรหาเราคุยอะไรกันบ้างนะฮะกับการที่จะเข้ากลุ่มของพี่บอยเนี่ยบอกเลยว่าคลิปนี้สุดฮามากไป let's go
อ่า ว่าไงเนาะ
นะ
ว่าไงนะ
นะมาดูนะฮะ นะฮะ
เนาะ
เนอะ
เปิดเปิดประทุนได้ด้วยเหรอ
เปิดเปิดประทุนได้ด้วยเหรอ
โอ้ยถ้ารถเปิดประทุนเข้าแกล้งได้อยู่แล้ว
อ๋อถ้ารถเปิดประทุนเข้าแกล้งได้อยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูไปดูไปดูคลิปเลยนะ
ดูไปดู
เดี๋ยวเราเปิดดูคลิปแป๊บนึง
เปิด
อ่ะแป๊บนึงเลยขอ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 ดูคลิปก่อนเนี่ย
ขอขอ
รถเปิดประทุนดูดู
ก็ประมาณว่าขอดูคลิปนะฮะเพราะว่า
เยดโด โอ้โหนี่เดี๋ยว
น่ะเป็นไงฮะ
โอ้โห
ถ้าใครก็ไปดูคลิปเต็มเขาของน้องได้นะฮะ
สุดว่ะแล้วกัน
สุดว่ะ
สุดจริงฮะ
แพงด้วย
เจส
คันนี้แพง
เอา
โอ้
ที่สุด
รถแบบ
โหนี่นี่นี่มันไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่นี่มันไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอารถที่แบบ
โอ้โหนี่มันพระโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาซิตี้นะฮะตัวเก่านะฮะมาตัดประทุนนะฮะ
ไอ้เหี้ยรถเปิดประทุน สุดจัด
สุดจัด
คันนี้นะ
สุดจริงฮะสุดจริง
โอ้โห
โอ้โห
ซื้อมาสิบกี่สิบล้านเนี่ยรุ่นนี้คันเดียวในละในไทยแน่เลย
ซื้อสิบกี่สิบล้านเนี่ยรุ่นนี้คันเดียวในละในไทยแน่เลย
โอ้โห
โอ้โห
รถสี่ประตูด้วยสัตว์โคตรโหดอ่ะ
รถสี่ประตูด้วยสัตว์โคตรโหดอ่ะไอ้
ไอ้ เจ็ดโดของจริงอ่ะของจริงว่ะ
โอ้ของจริงอ่ะของจริงว่ะ
โอ้ยนายเข้าแก๊งเราได้แล้ว
โอ้ยนายเข้าแก๊งเราได้แล้ว
นายเข้ากลุ่มแลมโบกับกับเราได้เลย เอออ่ะถุยอ่ะทุกคนเลยเหรอ
อ่ะทุกคนเลยเหรอ
โอ้ยน่าจะเสียอยู่แล้วด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยจะเสียอยู่แล้วด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปิด
เดี๋ยว
โอ้โหกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอปิดคลิปก่อนไอ้เหี้ยแม่งสุดจัดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแม่งสุดจัดอ่ะ
โอ้โหไอ้หาหาที่ไหนเอาหนูทำไมก่อน
ไอ้หาหาที่ไหนเอาหนูทำไมก่อน
ก็ประมาณนี้นะฮะก็คือน้องเนี่ยก็จะเข้ากลุ่มเรานะฮะแล้วก็บอกได้เลยว่าผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วฮะเพราะว่าน้องเขาเป็นคนสุดจริงๆนะฮะกับคลิปนี้นะฮะก็ก็เลยแบบไปเล่าเรื่องราวฮาๆของน้องแจ็กแปปโฮนะฮะน่ารักนะตัวจริงอ่ะเดี๋ยวไปชมคลิปกันต่อนะฮะว่าเขาจะมาทำอะไรต่อนะฮะ
อ๋อเต็มระบบอ๋อนี่นี่ยังเกรงใจใช่ป่ะ
อ๋อเต็มระบบอ๋อนี่นี่ยังเกรงใจใช่ป่ะ
รอบที่แล้วเกรงใจใช่ป่ะ
รอบที่แล้วยังเกรงใจใช่ป่ะ
อ๋อ
ดู
อ๋อคือรอบที่แล้วเนี่ยคือผมต้องบอกก่อนน้องเนี่ยเขามาทำคลิปกับที่ร้านพี่บอยเอาดูคติมานะนี่
อ๋อรอบนี้เต็มระบบใช่
ก็คือน้องเอาดูคติมาทำที่ร้านแล้ว แกล้งพี่บอยคือเอาแลมโบขับแลมโบพี่บอยไปแบบไปเฉยเลยอะแบบ สอนแป๊บเดียวแล้วหายไปเลยเดี๋ยวมาดูฮะคลิปนี้นะฮะน้องแจ็คก็จะบอกว่าจะแกล้งพี่บอยอีกอ่ะไปดูนะฮะ
โอ้ย
บอยบอยงั้นเตรียมตำรวจมาเลยนะ
โหดอะเขาบอกคราวนี้จะแกล้งจริงฮะ
เอาลงพักเลย
โอ้โหแค่คราวที่แล้วก็เหวอเหมือนกันนะพี่บอยอะ
โอ้ยเหี้ย คราวที่แล้วเหี้ย
เต็มระบบขนาดไหน
รปภก็เล่น
เอางี้ดีกว่าคลิปนี้คือคลิปสุดท้ายของเราสองคน
ว่า
คิดซะว่าแบบว่าคือกูเลิกคบมึงแน่
โอ้โห สัตว์ กูว่าแกพูดกูก็จะวางแล้วไอ้สัตว์
ไป พี่บอยไปทำที่รัชดานะอย่ามาปากน้ำนะ
ไม่คราวที่แล้วไอ้เหี้ยแกล้งฟอร์มไอ้สัตว์รปภแม่งเรียกวอเต็มเลยใช่ปะ
เดี๋ยวพี่บอยหัวใจวายเข้าโรงพยาบาลนะ
ล้มอะไรเงี้ยผมว่ามันยังไม่ค่อยเท่าไหร่
นอนหลับแล้วคืนนี้กูเนี่ย
ไอ้ผมก็พูดหยอกไปเลย
แล้วเมื่อคืนแล้วทำไมไม่กินข้าวเมื่อกลางวันนะ
โอเคประมาณนี้นะฮะแต่เกิดเรื่องนะฮะพอดี ผมต้องบอกว่าพี่เก่งลายพรางนะฮะคือคนนี้นะฮะถ้าใครรู้จักเรื่องโซเชียลเนี่ยพี่เก่งก็ค่อนข้างดังมากนะฮะก็พอดีแกเนี่ยจะมาทำรถแล้วก็ให้ผมเนี่ยไปงานบวชแกวันที่เจ็ดนี้นะฮะก็คืออยู่ๆแกโทรมานะฮะแล้วพอดีผมถือแจ็คแปปโฮฮะเกิดแบบคือต้องพูดตรงๆนะโคตรฟุกนะคลิปนี้ก็เลยอยากทำขึ้นมาคือพี่เก่งก็ไม่เคยเจอแจ็กแปปโฮนะฮะแล้วก็แจ็กแปปโฮก็ไม่เคยเจอพี่เก่งแต่เขาคุยกันแบบ เหมือนรู้จักกันมาเยอะอะผู้ชมผมแม่งโคตรฮาบอกตรงเลยนะคือผมแม่งก็ไม่เคยแบบเออเจอประเภทเนี้ยคือแบบงงอะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า จะเป็นยังไงบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันบอกได้เลยว่าโคตรฮาฮะอ่ะ
ไม่เงียบเรื่องไม่เงียบแล้วจ้าเออ พี่พี่แจ็คเอ้
เขาคุยมาระยะหนึ่งแล้วแล้วผมเพิ่งมานึกได้ว่าอัดวิดีโอดีกว่า
ไอ้แจ็ค
อ่ะไปชมกัน
พี่ตกลงน้องไปงานบวชได้หรอ
ใครอ่ะ
แจ็กแปปโฮอ่ะ
ตามหาตัวอยู่เนี่ย
อ๋อ เออ
เพราะว่าไม่ไม่พวกน้องๆพวกเพื่อนๆก็รออยู่เต็มเลยที่งานอ่ะ
รอทำอะไรพี่
รอกระทืบ
ไม่ได้ไม่กล้าพูด
ไอ้เหี้ยมันได้ยินอยู่แล้ว ไม่ต้องบอก
ไม่ใช่ ดูหน้าแจ็คกัน
นี่ กูแบบว่ากูมาทำอะไรเนี่ยไปวิดีโอคอลไม่ไอ้น้องมันไม่เชื่อว่าพี่เก่งจะชวนไงก็เลยโทรมาบอกว่าพี่เก่งมาชวน
อ๋อ ไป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 ด้วยกัน
เออไปด้วยกันวันที่เจ็ดนะ
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ซองขาดอยู่ประมาณเจ็ดซองก็อยากจะได้ซองแหละมามาเอาซองมาให้แล้วก็กลับเลยนะ
เอาเอาเพิ่มด้วย เออ โอ้ยเมียทำด้วยเมียทำด้วยพี่เก่ง เอาตรงๆรู้จักเขาไหมเนี่ยพี่เก่งเคยเจอเขายัง
ยังไม่เคยเจอแต่ว่าอยากเจอผมว่า ผมกะว่ารอหลังบวชแล้วเดี๋ยวจะทำ ยูทูบ ต่อแล้วเดี๋ยวกะว่า
อ๋อเหรอ
กะ ช่วยได้ไง
อ๋อได้ได้พี่หลังบวชพี่ก็มาอีกที
อ่าใช่ใช่รอรอหลังบวช
พี่บวชกี่วันเนี่ยพี่พี่เก่งบวชกี่วันครับ
ห้าวัน
ห้าวันเอง อ๋อบวชบวชพี่เก่งอายุเท่าไหร่เนี่ย
สามเก้า
พี่
สามเก้าอ๋อ
พี่บวชพร้อมพี่เก่งอะ
เออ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 พี่เก่งขาดขาดคนบวชอีกคนเปล่า
เอ่อโอ้ยกลัววัดจะพังอะเดี๋ยว ไม่ได้นอนเนี่ย
อะไรนะ อ๋อต่างคนส่งผัดหมี่เปล่า กดติ
เกิด
กูไม่กูไม่กูไม่ยุ่งด้วยนะพี่เก่งของจริงนะไอ้จ่ากูแค่ชงเฉยๆนะไอ้เหี้ยมึงแย่จริงนะ โอเคพี่
กำลังจะไปผมว่ากำลังจะไปอาไทยราช
ไปทำอะไรพี่
ไปมันมีรถดิฟรถอะไรของเขาไม่เคยไปหรอกเออบอสเปิดก็ชวนไปก็เลยจะไป
อืม
ตามกันไป
เราเพิ่งกลับมาจากของห้าง
อ๋อเพิ่งกลับมาเสียดายผมเพิ่งกลับมาจากรามอินทราไง
อ๋อ
อืม พลาดพลาดไม่เป็นไรพี่ผมโทรมาเพราะว่าจากน้องแจ็คเขาอยากไปงานพี่ก็เลยเออโทรมาบอกพี่โดยตรงเลยไง
มาดิมาดิมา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 
ได้นะพี่นะ น้องแจ็คโอเคเปล่าแต่งให้สุดนะเว้ยแต่งแต่งให้สุดให้โลกจำนะเว้ย
เอาเปิดประทุนไปด้วย
เอารถเปิดประทุนด้วยนะ เฮ้ยเขามีรถเปิดประทุนมาใหม่พี่พี่ดูช่องเขายัง
ใช่เหรอ
เออเขาเขาเอารถซีวิกสี่ประตูมาตัดหลังคา อ๋อเหรอ เอาพี่ต้องไปดูพี่ต้องไปดู
พี่ให้พี่ก็ไปดู
ไอ้เหี้ยลง ลงลงแค่ห้าชั่วโมงคนดูสี่แสนแล้วอะไอ้เหี้ยโคตรฮา เอ้ย คนมันดังอะครับคนมันดัง แล้วพี่ไปกับใครไปกันไปไปกี่คนนะพี่ไปไปดิสกี่คนอะ
อ่าเยอะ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 มาพวกบอสบอสเฟิร์นอะเฟิร์นเมจิกกินอะ
อืม
อ๋อเฟิร์นมีสีสกินด้วย
อ๋อพี่เฟิร์น
เสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรพี่เอาไว้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะมีคุยเรื่องงานกับอ่าแจ็คด้วยไม่รู้ว่ารับงานรับอะไรอยู่เท่าไหร่เพราะว่าเคยทำงานของเฟิร์นไหมไม่เคยทำใช่ไหมแจ็คอะ
อ๋อยังเลยพี่ไปเฟิร์นเลย รับรับแจ็ครับหมดตอนนี้จำมันจะถอยรถซุปเปอร์คาร์อยู่พี่
ถอยมาแล้ว
อ๋อถอยมาแล้วถอยมาแล้วโอ้ยรวยเกินมึงโอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็เจอนัดเจอกันก็ได้แล้วเดี๋ยวผมให้ contact ไลน์ก็ได้พี่
เดี๋ยวคุยกับบอสก่อนว่าเขา
อ่าอ่าพี่คุยกับบอสก่อนแล้วกัน
เออแล้วก็ราคาอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกับเขาเลย
ได้พี่แล้วพี่จะมาหาร้านผมวันไหนอะ
พรุ่งนี้เรา
พี่บอยเขาพูดจริงๆว่าเดี๋ยวพี่เขาบอกมึงก็ย้ำพี่เขาอยู่นั่นแหละ
อ๋อแต่พี่ก็บอกไม่กูกลัวเขาถึงวันที่เจ็ดไงกูกลัวเขาไม่ได้มา
ไม่ ไม่ใช่เขาก็ต้องหลังบวชอยู่แล้วพี่เก่งอะ
เออเอาพี่เอาก่อนบวชหรือหลังบวชมา
ก่อนที่หลังยี่สิบหกเจอกันเลยดีกว่ายี่สิบหกยี่สิบ
อ่ายี่หกครับมึงมาเปล่าแจ็คมาเปล่ามาเปล่า ยี่หกเจอกันร้านจีบีนะรัชดา อ่าโอเคพี่พี่อยู่รัชดาอยู่เปล่าพี่เก่ง
อ่าใช่อยู่ไม่ใช่อยู่รัชดาอยู่แถวรามอินทรา
อ๋องานเราใกล้ๆกัน
อ๋อโอเคใกล้ๆกันเดี๋ยวผมส่ง location ให้พี่นะ โอเคครับพี่เจอกันพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวคุยกับแจ็คต่อ
แจ็คนะชวนแจ็คมาได้เดี๋ยวกินข้าวกัน
อ่าชวนแจ็คมาด้วยได้วันที่ยี่สิบหกนะชวนแจ็คมาด้วยกินข้าวกัน
บางเปล่า เจ๊
โอเคพี่ก็เดี๋ยวพี่มากี่โมงยังไงพี่ส่งรายละเอียดมาให้ผมด้วยนะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ตายแล้วเจอกันพี่ครับขอบคุณมากพี่ครับครับ
เป็นอันเรียบร้อยนะฮะก็พี่เก่งก็มานะฮะก็จะมาดูสีที่ร้านก่อนก่อนจะไปบวชแล้วก็ผมจะได้สั่งสติ๊กเกอร์เข้ามาอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับแจ็กแปปโฮกันนะฮะเจอพี่เก่งครั้งแรกเป็นยังไงกับความรู้สึกของแกนะฮะลองไปชมกัน
ได้งานเลยอะ
ทำหน้าได้งานด้วย
<laughs>
บอยเกาะดังครับ
โคตรหาเลย
แต่ไม่เข้าใจนะคนคนต้องมาหาพี่บอยนะเหมือนกูเป็นบรมอาจารย์แบบไอ้เหี้ยแบบ
ก็หล่อครับหล่อพี่ก็ผลงานดีอะครับ <laughs> ผลงานมันดีลูกค้าเลยเข้ามาเยอะนะฮะ
อย่างน้อยพี่มียางอายไว้บ้าง
นี่ก็บอกว่าแจ็คก็ผมกอดแจ็คตลอดนะครับถ้าแจ็คจะมาทำคลิปนะผมชอบอยู่แล้ว
อย่างน้อยให้มียางอายไปบ้างพี่บอย อย่างน้อยพี่มียางอายไปบ้าง
ไม่
<laughs> เอาไปฟังต่อฮะ
กู ไม่เกรงใจถ้าเมียกูเกรงใจหนูไอ้สัส
สุดนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปกับผมทุกวันนะฮะเอาตัวผมก็ไม่ได้มีเวลาทำคลิปนะฮะถ้ายูทูบเบอร์ไม่มาเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำนะผมต้องบอกว่าผลงานผมดีอะฮะคือผมทำงานมาสิบห้าปีนะฮะแล้วก็ในวงการอ่าดาราหรือว่าลูกค้าของผมหรือแม้กระทั่งยูทูบเบอร์นะฮะต้องบอกตรงนี้เลยนะผลงานดีบอกต่อฮะถ้าใครไม่เชื่อก็มาชมผลงานผมที่ร้านได้นะผมรับรองว่า สิ่งที่ผมทำให้ลูกค้าไปเนี่ยคือมันคือรถของผมทุกคันฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันต่อผมแบบผมไม่อยากอวยถ้าคุณยังไม่ลองคุณต้องมาทำฮะนะนะน้องๆไปเลย
เออดีมากโหถ้าบ้านกูอยู่ใกล้กูจะไปหามึงทุกวันเลยน้องแจ็ค
บ้านพี่อยู่ใกล้พี่อยู่ใกล้น้อง
ไกล แม่คนละโลกเลยเฮีย
พี่อยู่ใกล้เนมไงก็อยู่ใกล้เนมปทุมอ่ะ
รู้แต่ว่าบ้านเราไกลมากเราไปซื้อคอนโดแถวบ้านมันเลยไหม
เนม บ้า
เออก็ได้ไหมเพราะ
เกินไป
เหมือนผ่อนคอนโดพอดีอะไปอยู่
เกินไปพี่บอยเกินไป
<laughs> กลัวไงพี่นายก็กลัวผมเป็นยาวไง <laughs> แต่ผมกลัวไม่ได้ไปทำคลิปหรอกทำอย่างอื่น
เกินไปมึง
เกินไป
เกินไปละ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อ๋อเออได้ได้จัดไป
เอาปิดหน้ามาไง
เออพอแล้วพี่บอยเจอกันยี่สิบหกหกโมงเย็น
เจอกันที่หกโมงเย็นนะเดี๋ยวพาไปกินข้าวแล้วกันเดี๋ยวพี่บอลเลี้ยงข้าวให้แล้วกัน เอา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 ที่มึงสบายใจเอาไปถ่ายคลิปด้วยแล้วกัน
เอาน้องแตงโมมาด้วยไปกินข้าวกัน
เต็มกราฟเลยมาถ่าย YouTube ได้เลยครับเจอกัน หนูขับเปิดเปิดประทุนมาด้วยเปล่า ไม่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 เป็นไรถ่ายได้
พี่บอย
เอาเป็นว่ามันถ่ายเอา
เดี๋ยวมึงจะแดกข้าวไม่ลงนะพี่บอย
เอาเปิดประทุนมาด้วยเหรอ
อืม
ร้อนเนี่ยร้อนเหี้ยเลย บอกบอยสติ๊กเกอร์ตำรวจไม่ยุ่ง
เอาเข้าคุกเลย
เอาเข้าคุกเลย โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
จะแบบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนุกแกเป็นคนแบบ entertain จริงๆนะฮะ ก็โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปนัดแจ็คปาโพแล้วก็อ่ามาดูกันว่ามาคุยงานกันด้วยว่าเห็นบอกเขาอยากมีงานส่งงานกันนะพี่เก่งกับอะไรพาก็จะส่งงานพวกรีวิวสินค้าพวกอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไปคุยกันแล้วก็เดี๋ยวแกจะมาหาผมวันที่ยี่สิบหกก็ อี พี สองนะฮะฝากติดตามฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บอยนะฮะคลิปนี้บอกตรงว่าที่ทำมาเพราะว่าเป็นเรื่องราวสนุกสนานนะฮะผมอยากให้น้องๆได้ดูว่าเออตัวพี่บอยไม่ได้ก่อนะจริงๆแล้วการที่เราทำงานผลงานดีลูกค้าบอกต่อหรือยูทูบเบอร์เขาเห็นผลงานแล้วเขาก็บอกต่อยูทูบเบอร์ด้วยกันก็ขอขอบคุณตรงนี้ด้วยในสื่อต่างๆนะฮะที่ผมเปิดมาสิบห้าปีจนทุกวันนี้ก็ได้ลูกค้าชั้นดีแล้วก็ได้ลูกค้าที่บอกนะฮะแล้วก็คอยสนับสนุนเราดีกว่านะแล้วก็ที่สำคัญมีปัญหาอะไรเนี่ยลูกค้าก็จะคอยเตือนเราแล้วเราก็รับฟังที่ดีแล้วก็แก้ไขปรับปรุงแล้วพัฒนาจนทุกวันนี้ผมเนี่ยประสบความสำเร็จ ในการทำสติกเกอร์รถยนต์นะฮะแล้วก็ ต่างๆเช่นแต่งรถทุกทุกอย่างอะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนตรงนี้แล้วก็ เอฟ ซี ของผมทุกคนนะฝากติดตามผลงานพี่บอยด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่บอยได้ทำคลิปแบบนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากยังไงก็บ๊ายบายคลิปหน้าจะเป็นอะไรเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ